สวัสดีครับวันนี้ช่องมานะชัยนำเหรียญชนิดราคาห้าบาทและชนิดราคาสิบบาทนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ ถ้าคุยกันจริงๆแล้ว ก็มีปีเก่าสุดก็คือสองปีนี้นะครับเหรียญห้าเก่าสุดของผมก็คือปีสามหนึ่งเหรียญสิบเก่าสุดของผมก็คือปีสามสอง เห็นเก่าอย่างนี้ก็ไม่ได้มีราคาหวือหวานะครับเก่าหวือหวาจริงๆก็คือปีสามหนึ่งนะครับของเหรียญสิบบาทและก็ปีสามศูนย์ของเหรียญห้าบาทนะครับ ก็เอามาให้เพื่อนสมาชิกกันได้รับชมนะครับว่าเนี่ยเก่าสุดที่มีอยู่นะครับ ไอ้ที่มีก็ไม่มีราคาหวือหวาแพงนะครับ พอไม่มีก็ ราคาแพงก็เป็นเรื่องปกติของการเก็บสะสมนะครับ อีกเรื่องหนึ่งช่องของผมไม่รับซื้อเหรียญนะครับไม่รับซื้อเหรียญก็เชิญชวนเก็บเหรียญกันนะครับ ท่านใดที่เหรียญขาดปีพศใดก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับถ้าผมมีก็จะแบ่งให้ครับผมขอบคุณครับ